โดนแล้วโอ้โหตัวเบลเลอร์เลย
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้วเฮ้ย
เอาแล้วเอาแล้วโอ้โหตัวเบลเลอร์เลยเอาขึ้นมาให้ได้ก่อนเอาขึ้นมาให้ได้ก่อน
เอาขึ้นมาเอาขึ้นมาได้เอา
โอ้โหโอ้โหตัวเบลเลอร์ครับคุณผู้ชม ไอ้เหี้ย10 โลวะเนี่ย
เอาแล้วตก ไปก่อนไปต่อไปต่อไปต่อ
โอ้เจ็ดเค ตัวนี้ดีไม่ดี 4,000 นะเนี่ยทั้งใหญ่สุดทั้ง
เฮ้ย
ใหญ่สุดเยอะสุด
กำลังคิดในหัวว่ากำลังคิดบทพูดอยู่ว่าถ้าเกิดได้จะพูดอะไรดีวะ
นี
เย็ดโด่ โอ้โหอย่าให้หลุดนะอย่าให้หลุดอย่าให้หลุด
ไปต่อไปต่อไปต่อ
เฮ้ยต้องขอให้หลุดสิวะ
เฮ้ย
ขอให้หลุดขอให้หลุดขอให้หลุดโอ้ my god โอ้โหเหมือนใหญ่ด้วยอะเรื่อยๆเรื่อยๆค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
เรื่อยเรื่อย
โอ้ถ้าเปิดก่อนเราได้ไงก็เสียเชิงเลย
มาแล้วครับคุณผู้ชมครับมาอัดข้างหลังเลยครับ อัดข้างหลังแล้วโอ้ยโอ้ปาดหนึ่งครับปาดหนึ่งครับอัดข้างหลังอัดครับ